วัสดีครับก็มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเดิมนะครับหัวข้อของคำถามโลกแตกในพันทิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคำถามโลกแตกของคนในพันทิปเนี่ยเขาจะแตกขนาดไหนไปดูกันเลยครับข้อแรกนะครับเปิดประเด็นกันด้วยคำถามยอดฮิตเลยนะฮะข้อ1นะครับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากของโลกใบนี้นะฮะ บ้างก็ว่าไก่เกิดก่อนบ้างก็ว่าไข่เกิดก่อนแต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะครับนักวิทยาศาสตร์เขาได้พิสูจน์ออกมาแล้วว่าไก่เกิดก่อนครับ เพราะอะไรเพราะว่าโปรตีนที่หุ้มอยู่บนเปลือกไข่นั้นน่ะมาจากแม่ไก่เท่านั้นนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าไก่เกิดก่อนอันนี้ก็มาตอบกันในข้อนี้นะครับข้อที่2ทำไมกระดาษถึงชนะค้อน ทำไมกระดาษถึงชนะค้อนเหรอคือจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคือมันเป็นเกมเกมหนึ่งที่แบบว่าจะมีผู้หนึ่งชนะผู้หนึ่งแพ้เมื่อกรรไกรชนะกระดาษกระดาษชนะค้อนค้อนชนะกรรไกร นี่คือสาเหตุว่าทำไมกระดาษถึงชนะค้อนเพราะว่าถ้าจะให้ กระดาษ แพ้ค้อนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าค้อนเนี่ยมันชนะกรรไกรแล้วกรรไกรชนะกระดาษแล้วดังนั้นกระดาษจึงชนะค้อน อันนี้เป็นคำตอบในข้อนี้นะครับ มันเป็นกฎในการเล่นเกมเกมหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา โอเคแล้วก็ข้อที่3ทำไมแมวชอบนอนบนที่สูงนะทำไมแมวชอบนอนบนที่สูงเหรอสาเหตุที่แมวชอบนอนบนที่สูง เพราะอะไรวะน่าจะเป็นเพราะว่า แมวเนี่ยมีสัญชาตญาณในการมองหาหนูมองหาสิ่งเล็กๆที่มันขยับเร็วๆอย่างเช่นพวกหนูดังนั้นการที่แมวขึ้นไปอยู่บนที่สูงเนี่ยเพื่อที่จะสามารถกวาดสายตามองสิ่งรอบข้างได้ว่าตรงไหนมีหนูหรือว่าอะไรหรือเปล่าโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการที่แมวขึ้นไปอยู่บนที่สูงเนี่ยน่าจะเป็นการไว้ดูสอดสายสายตารอบๆลงมาจากข้างบนลงมาจากข้างล่างแล้วก็ชอบเดินบนที่สูงนั่นเป็นที่มาของคำว่า cat walk cat walk คือแมวมันชอบเดินบนที่สูงนั่นแหละคือ cat walk แล้วก็ข้อที่4ทำไมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถึงอืดเหรอคะทำไมถึงอืด สาเหตุที่มันอืดนั่นก็เป็นเพราะว่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันทำมาจากแป้งมันสำปะหลังและเมื่อ ผ่านกรรมวิธีผ่านอะไรผ่านเครื่องปรุงผ่านนู่นผ่านนี่เมื่อมันมาเจอกับน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นจากแข็งๆเนี่ยเกิดการอ่อนตัวและเมื่อโดนน้ำไปนานๆปุ๊บเส้นมันก็จะอืดสาเหตุที่มันอืดนั่นก็เป็นเพราะว่ามันอยู่ในน้ำเป็นเวลานานๆมันเลยทำให้ตัวของมันนั้นอืดนี่คือสาเหตุที่ทำไมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถึงอืดนะฮะถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ ก็ข้อที่5ตกลงแล้วมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ใครเก่งกว่ากันโหขึ้นเลยฮะเจอคำถามนี้ขึ้นเลยถ้าเป็นในเรื่องของ การคำนวณความจำแล้วก็การประมวลผลการคิดวิเคราะห์เนี่ยสู้คอมพิวเตอร์ไม่ได้เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประมวลผลเร็วสมมุติว่าเราเอา1ล้านบวกคูณกับ50ล้านอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์มันคิดออกมาโป้งเดียวถ้าเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีผ่านคิดได้เท่าไหร่วะแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยหน่วยประมวลผลมันหรือเรียกว่า Central Processing Unit เนี่ยหรือ CPU เนี่ยมันประมวลผลได้เร็วกว่าอะตอมของเสี้ยววินาทีคือมันปุ๊บเดียวมันไปเลยอ่ะถ้าเป็นในเรื่องของการประมวลผลนะครับมนุษย์ไม่สามารถประมวลผลสู้ CPU ได้ แล้วก็ในส่วนของความจำก็ไม่สามารถมีความจำสู้คอมพิวเตอร์ได้เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีความจำอยู่ในฮาร์ดดิสก์ถ้าฮาร์ดดิสก์ไม่เสีย100 ปีมันก็จำอยู่งั้นพันปีมันก็จำอยู่งั้นซึ่งมนุษย์ไม่สามารถจำได้เป็นเวลาพันปีเป็นร้อยปีตายก่อนตายก่อน อันที่จริงแล้วอ่ะมันจะต้องทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์และคอมพิวเตอร์ไม่งั้นมันก็ไม่เกิดผลเพราะว่าคอมพิวเตอร์ไม่สามารถทำงานเองได้ไม่สามารถพิมพ์เองได้ไม่สามารถประมวลผลเองได้จะต้องมีมนุษย์คอยกำกับคอยสั่งงานเขาเรียกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ peopleware ฮาร์ดแวร์คือสิ่งที่จับต้องได้ซอฟต์แวร์คือระบบชุดคำสั่งคือซอฟต์แวร์ที่ใช้สั่งฮาร์ดแวร์อีกทีนึงแล้วก็ peopleware ก็เป็นผู้ใช้ก็คือมนุษย์เรานี่แหละมันจะต้องทำงานร่วมกันนะครับ3สิ่งถึงจะเรียกว่าคอมพิวเตอร์แต่ถ้าเอาว่าความเก่งนะถ้าวัดกันที่เรื่องการประมวลผลนะคอมพิวเตอร์ก็เก่งกว่าอยู่แล้วโอเคเรามาดูกันในข้อต่อไปข้อที่6จะทำยังไงถ้าเกิดซอมบี้บุกถึงบ้านเมื่อซอมบี้บุกถึงบ้านจะทำยังไงหรอสนุกเลยแหละสนุกเลยแหละบอกไว้เลยว่าสนุกมันเลยอ่ะมันแน่ถ้ามีซอมบี้บุกถึงหน้าบ้านนะใครมีอาวุธนี่ได้เปรียบใครมีมีดใครมีปืนนี่ได้เปรียบถามว่าจะเป็นยังไงก็น่าจะสนุกน่าดูแหละฮะบวกกันเละเลยแหละบวกกันเละเลยแหละซอมบี้นะข้อที่7ก็ข้อที่7ขอถามคำถามโง่ๆจำเป็นไหมที่คนเป็นแฟนกันจะต้องมีอะไรกันจำเป็นหรือเปล่าใช่ไหมจำเป็นครับจำเป็นครับแต่คือมันก็แล้วแต่คนด้วยนะครับว่าบางคนก็จำเป็นบางคนก็ไม่จำเป็นแต่โดยส่วนมากแล้วจำเป็นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีพื้นฐานของ กิน แล้วก็พักผ่อนขับถ่ายแล้วก็สืบพันธุ์มันเป็นปัจจัยสัจธรรมแล้วก็สัญชาตญาณของสัตว์โลกอยู่แล้วซึ่งรวมถึงมนุษย์ด้วยก็คือเราก็เป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งแต่เป็นสัตว์ประเสริฐดังนั้นเพศสัมพันธ์เนี่ย มันก็อยู่ในพื้นฐานของสัญชาตญาณของมนุษย์เราอยู่แล้ว ก็เลยขอตอบว่ามีความจำเป็นครับในข้อนี้ข้อที่8ระหว่างเพื่อนกับแฟนคุณจะเลือกใครพร้อมให้เหตุผลถ้าถามถึงผมถ้าเป็นผมนะเพื่อนกับแฟนจะเลือกใครใช่ไหม ถ้าเลือกได้ก็จะเลือกทั้งคู่ให้เขาอยู่กับเราทั้งคู่ไม่อยากเสียใครไปคนใดคนหนึ่งแต่ถ้าในกรณีที่เราจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งใช่ไหมเพื่อที่ให้อยู่กับเราพร้อมเหตุผลผมจะขอเลือกใครก็ได้ที่ทำให้ชีวิตผมเจริญก้าวหน้าโอเคไหมฮะก็ สำหรับคนอื่นอันนั้นไม่รู้นะครับว่าพี่น้องจะเลือกเพื่อนหรือว่าเลือกแฟนแต่สำหรับตัวผมแล้วผมจะเลือกเพื่อนก็ได้เลือกแฟนก็ได้เลือกใครก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของผมก้าวไปข้างหน้าแล้วก็คำถามต่อไปนะครับทำไมเวลาเราตัดเล็บตีนแล้วชอบเอามาดมเหรอครับ ตัดเล็บเท้าแล้วก็เอามาดมใช่ไหม ผมก็เคยนะ คำถามข้อนี้มันน่าคิดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าทำไม จะต้องตัดเล็บเท้าแล้วก็เอามาดมทำไมต้องดมเล็บเท้าใช่ไหม คือมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ ความอยากรู้อยากเห็น อยากรู้ว่าเฮ้ย มันเหม็นปะวะมันเหม็นปะวะ <laughs> มันเหม็นหรือเปล่าวะ ก็เลยเอามาพิสูจน์โดยการดม ก็ขอตอบว่าการที่เราเอาเล็บเท้ามาดมเนี่ยมันน่าจะเกิดจากอยากรู้อยากเห็นว่า กลิ่นเนี่ยมันเหม็นหรือเปล่าเอามาดมดิมันเป็นยังไงถามว่าไม่มีใครที่ชอบดมของเหม็นๆแล้วครับแต่คือของนั้นนะมันเหม็นคือมันเกิดจากความอยากรู้อยากเห็นน่าจะประมาณนี้นะครับก็เป็นคำถามข้อสุดท้ายก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับคำถามในข้อนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป9คำถามโลกแตกของ เพื่อนๆในพันทิปก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆพี่น้องคนไหนมีคำถามอะไรที่มันแบบคำถามโลกแตกกับคำถามที่แบบถามได้ไงอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามคัด คำถามของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยข้อไหนที่มันโดนๆเนี่ยจะเอามาพูดคุยกันในคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย